ไทยและเวียดนามประกาศจะใช้ผู้เล่นหลักจัดหนักจัดเต็ม เพื่อที่ไทยต้องป้องกันแชมป์ไว้ให้ได้ ส่วนเวียดนามต้องการที่จะคว้าแชมป์มาครอง ในการแข่งขันวอลเล่ย์บอลหญิงรายการซีวีลีก 2025 ที่จะเตรียมเปิดฉากขึ้นในวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2568 โดยประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในปีนี้ ร่วมกับเวียดนามที่จะเป็นเจ้าภาพสนามที่ 2 ซึ่งสนามที่ 1 ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพจะจัดขึ้นที่เทอร์มินอล 21 จังหวัดนครราชสีมา ในวันที่ 1 ถึง 3 สิงหาคม 2568 หลังจากจบสนามที่ 1 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพแล้ว ในวันที่ 8 ถึง 10 สิงหาคม 2568 เราจะต้องไปแข่งสนามที่ 2 ที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพ สำหรับปีนี้มี 4 ชาติในภูมิภาคอาเซียนที่เข้าร่วมการแข่งขันได้แก่ ทีมชาติไทย ทีมชาติเวียดนาม ทีมชาติอินโดนีเซีย และทีมชาติฟิลิปปินส์ ระบบการแข่งขันจะเป็นแบบพบกันหมด เพื่อเก็บคะแนนเข้ารอบชิงแชมป์ในรอบสุดท้าย ซึ่งปีที่แล้วทีมชาติไทยคว้าแชมป์ได้สำเร็จ และในปีนี้ยังคงตั้งเป้าป้องกันแชมป์ให้ได้อีกครั้ง ภายใต้การนำทัพของโค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร และเหล่านักตบสาวตัวหลัก ผสมดาวรุ่งที่ฝึกซ้อมร่วมกันมาจากการแข่งขัน VNL ที่ผ่านมา นำโดยกัปตันทีมเพียวอัชราพรคงยศ ชมพู่พรพันธ์เกิดปราด บีมพิมพิชยาก๊กรัม แนนทัดดาวนึกแจ้ง บุ๋มบิ๋มชัชชุออนโมกศรีเป็นต้น ส่วนเวียดนามก็เช่นกันค่ะ ยังคงมีรายชื่อของตัวหลักตัวเก่งครบทีม ไม่ว่าจะเป็นเหงียนทีบิกเตียน หรือที่ไทยเรารู้จักในชื่อตู้เย็น และทานที่ทานทุย หรือสีทีเป็นต้น ก็เป็นที่จับตานะคะสำหรับทัพสาวไทยและสาวเวียดนาม ที่ก็ถือเป็นคู่แข่งที่สำคัญของไทย เพราะปีนี้ถือว่าเวียดนามมาแรงมาก ทั้งฝีมือของตัวผู้เล่น และคะแนนอันดับโลกที่ขยับใกล้เราเข้ามาทุกที โดยเฉพาะปีนี้ในรายการนี้จะมีการเก็บคะแนนอันดับโลกด้วย โดยที่ทั้ง 3 ทีมคือเวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ หากชนะจะได้คะแนนอันดับโลกเพิ่ม ส่วนไทยจะไม่ได้คะแนนอันดับโลกค่ะ
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ไทยเราก็จะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียจากคะแนนอันดับโลกในรายการนี้
เพราะทาง FIVB ถือว่าไทยเรามีอันดับโลกที่สูงกว่าอยู่แล้ว และที่สำคัญถือว่าเราได้โอกาสในการเก็บคะแนนในการแข่ง VNL แล้ว ซึ่งทั้ง 3 ทีมนั้นยังไม่ได้มีการเข้าร่วมแข่งใน VNL เพราะงั้นทีมไทยเราจึงจำเป็นต้องจัดชุดหลักเพื่อลงแข่งขัน และป้องกันแชมป์ตามเป้าหมายของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ที่อยากจะรักษาแชมป์ทั้ง CV League SEA Games และชิงแชมป์เอเชีย ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ ที่ไทยเราจะจัดชุดหลักและป้องกันแชมป์ทั้ง 3 สนามไว้ เห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไง ช่วยคอมเมนต์มาบอกแอนหน่อยนะคะ หากคุณชื่นชอบข่าวสารวอลเลย์บอลหญิงไทยแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ